พบกับเรา ทีมทนายความดรเกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับ ทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับ วันนี้นะครับผมจะให้ความรู้ตาม ลิขสิทธิ์นะครับ กฎหมายลิขสิทธิ์หรือพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์เป็นสิทธิ์เด็ดขาดนะครับผมคุ้มครองผู้คิดค้นนะครับผมผลงานทำให้เกิดทรัพย์สินนะครับผมเป็นทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์ฝังดินนะครับ เป็นทรัพย์ที่เกิดขึ้นเกิดจากความคิดสร้างสรรค์นะครับผมเรามาดูนะครับผมว่าว่าสิ่งใดที่ไม่ถือเป็น ลิขสิทธิ์บ้างครับผมตามมาตราเจ็ดนะครับผมตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับวางหลักไว้ดังนี้นะครับ สิ่งต่อไปนี้ไม่ถือว่าเป็น งานอันมีลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัตินี้นะครับผม ผมดูนะครับหนึ่งนะครับข่าวประจำวันนะครับข้อเท็จจริงต่างๆที่มีลักษณะเป็นเพียงข่าวนะอันไม่ใช่งานในการแผนกวรรณคดีแผนกวิทยาศาสตร์หรือแผนกศิลปะนะครับ เช่นข่าวไทยรัฐข่าวเดลินิวเดลินิวช่องสามช่องเจ็ดนะครับผม ช่องวันทั่วไปนะครับผมเป็นการเผยแพร่ให้ประชาชนรู้สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถถือเป็นลิขสิทธิ์หรือว่าทางทรัพย์สินทางปัญญาได้ครับ อนุสองนะครับรัฐธรรมนูญและกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นอ่าเป็นกฎหมายแผ่นดินนะครับผมมีสภาพบังคับจึงไม่สามารถเป็น ลิขสิทธิ์ได้ครับ อนุสามครับระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งชี้แจงหนังสือโต้แย้งของกระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานอื่นของรัฐหรือท้องถิ่น นะครับผมอนุสี่นะครับคำพิพากษาคำสั่งคำวินิจฉัยรายงานของทางราชการนะครับ อนุห้าคำแปลรวบรวม สิ่งต่างๆรวมถึงอนุหนึ่งถึงสี่ที่กระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานใดของรัฐหรือท้องถิ่นนะครับผมแต่สิ่งที่ผมได้แจ้งมานี้นะครับผมเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับ ข้อมูลของทางราชการสิ่งเหล่านี้จึงไม่สามารถถือเป็นลิขสิทธิ์อันการเกิดจากการคุ้มครองผู้คิดค้นได้นะครับผมสุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ ขอกล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายความวิถีวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ